อยากเป็นคนขายดีห้ามลืมหนึ่งอย่างนี้เป็นอันขาดค่ะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นมิกอยากบอกทุกคนก่อนว่า ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเราจะไม่มีผลลัพธ์หรือขายไม่ได้ เพราะในวันที่คุณเข้ามาคุณก็เลือกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าที่เนี่ยมันดีและตั้งใจจะขายให้ได้ แต่ความลับของการขายมันไม่ได้อยู่ที่เราค่ะ มันอยู่ที่ลูกค้า ลูกค้าเกิดการซื้อเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละค่ะ ถึงมีเงิน ถ้าเราจะสนใจแต่เงินปลายทาง โดยไม่สนใจสิ่งที่อยู่ตรงกลางที่ทำให้เกิดปลายทาง แล้วมันจะได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งค่ะ ที่จะให้ทุกๆคนได้รู้จักและก็โฟกัสเอาไว้นั่นก็คือคำว่ารายละเอียดค่ะ โห และรายละเอียดจะต้องเยอะแค่ไหนจนกว่าจะเกิดผลลัพธ์ มิกก็อยากบอกแบบนี้ค่ะว่า อย่าต่อรองกับความสำเร็จค่ะ เพราะผลลัพธ์จากการซื้อหนึ่งครั้ง มันอาจจะเกิดจากรายละเอียดเป็นร้อยอย่างก็ได้ค่ะ แต่เชื่อมิกนะ การกระทำทุกอย่างมันไม่เคยสูญเปล่า กระบวนการต่างๆที่เราทำระหว่างทางมันเอาไปสร้างผลลัพธ์ซ้ำๆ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 ได้อีกมากมายค่ะ อยากบอกทุกคนแบบนี้นะว่า แต่ก่อนตอนก่อนมิกจะเป็นแอร์ มิกก็ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน การพูด การยืน การเดิน เช็คผิวพรรณสอบว่ายน้ำ มันมีรายละเอียดอีกเยอะมากเลย แต่พอเป็นแอร์แล้ว เงินเดือนก็เข้ามาซ้ำๆซ้ำๆค่ะ วันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนว่า ทุกคนไม่ได้เหนื่อยฟรีนะคะ ผลลัพธ์กำลังมาค่ะ มิกขอเป็นหลักฐานความสำเร็จ สองปี สองร้อย ล้านให้กับทุกคนในการลงรายละเอียดนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ เรานางฟ้ามิกค่ะ